ถ่ายคลิปไปเลยถ่ายคลิปไปเลย
เอาถ่ายคลิปไปเลยเอาถ่ายเลยเอา เอาผม ถ่ายเลย
นี่นะครับ
ร้อยเวรมา
ผมอยู่หน้าโรงงานหวายนะครับ
ถ่ายสุดเลย
แล้วผมแค่กลับรถนะครับแล้วก็แย่ให้ผมเข้าด่านนะครับแค่กลับรถ อันนี้ลงหวายวันวัดป่านะครับ
อ่าที่ถ่ายไลฟ์สด
สุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมอยู่บ้านสวยนอกนะครับ
แต่ว่า
แข่งมาส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวถามกัน
มาส่งพ่อผมแล้วก็
ผลเป่าน่ะเราอีกกองน่ะ
ตอนแรกบอกผมว่า
โควิดอ่ะใครเป่าน่ะต้องเป่า
ที่ให้ขับเข้าด่าน
เป่าปาก
ผมบอกแค่กลับรถ
นี่นี่หลอดหลอดนี่หลอดน่ะ
หลอดเขามีหลอดความบริสุทธิ์ของผมมี
หลอดผมก็มี
ได้เอาเป่าเลย
ครับ เออกระเป๋าแบบนี้เป็นไรเลยเออคุณจะมา
คนชื่ออะไรครับนี่
อ้าวคุณมีหน้าที่อะไรมาถามผมล่ะ
เอา
ผมอยากรู้ครับ
เออ
เอาต้องมีเลยไปต้องมี
เอาเป่าเป่าก่อนเป่าก่อนไม่มีก็ไม่เป็นไร
ครับต่อก่อนครับเออ
เดี๋ยว
ขั้นแรกไม่บอกแค่เป่าเนี่ยครับ
ตรวจสอบ
เออเอา
ขั้นแรกแย่ให้ผมขับเข้าด่านเฉยดีเลยครับ
ตรวจสอบต้องต้องต้องเจ้าที่ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้รถรอยเว้นดีกว่าผมไม่คุยหรอก
เอา
สองศูนย์วอสิบห้าด้วย
ผมก็งงเลยครับ
เออมีไม่
เดี๋ยว
ผมแค่มาส่งพ่อผมนี่
ไม่ ไม่ไม่ไม่เป็นไร
ลงหวายชานชัยนะครับ
เร็ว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 
วันวัดป่าพี่ไม้
มันไม่
เอากระเป๋าก็แล้วไป
เป่า
ถ้าขึ้นแดงขึ้นอะไร
ถ้าคุณแดงผมไม่รู้นะ
ผมไม่ได้กินครับ
เออถ้ามันไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร
เออไม่ได้กินก็ไม่เป็นไร
ครับ
เออ ก็ไม่กินก็ไม่เป็นไร
แต่มัน
สวัสดีครับ
มานี่เดี๋ยวเอาเครื่องนั้นมาเป่าไป
เออ เอาเครื่องมาเป่าเครื่องใหญ่มาเป่า
มาเป่าเลย
เกี่ยวเกี่ยว
โอ้ลูก
เดี๋ยวเอาเครื่องนั้นถ้ามันไม่เกินไม่เป็นไร
ครับ
ไม่กินก็ไม่เป็นไร
เออ
ผมมาเป่าโลด
เออผมน่ะผมน่ะ
มาเป่าโลดเอาเป่าเลย
ผมเต็มที่ครับก็เนี่ยน่ะ
เนี่ย
เออเอาเอา
แต่ผมงงว่า
กินนะครับมัน
ผมไม่ได้ไปถึง้ด่านแต่จะให้ผมขับเข้าด่านผมก็งงเหมือนกัน
โอ เกิดไปแล้วแบบนี้นะ มันเกิดไปแล้วกล้องผมมี กล้องผมมีนี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแชร์เลยแชร์กล้องเลยกล้องผมมี
ผมก็งงเหมือนกัน
เออเอางงงเอาคนลอยเวรอะไร
ผมไม่ได้ขับเข้าด่านแต่จะให้ผมขับเข้าด่านก็ผมก็งงเหมือนกัน
กล้องผมมีต้องกวาดกล้องผมมี
สวัสดีครับ
หัวหมอนะหัวหมอนะ
ผมเจ้าที่ปวสนะครับเดี๋ยวขอตรวจ
กล้องผมมี
ครับผม
นี่บัตรปวสนะครับผม
ครับเอากล้องขอสมเกี่ยวกล้องผมมีทุกตรวจสอบเลย
ครับได้ได้ได้
กล้องผมมีนี่กล้องพามาดูเด้อมาดูกล้องผม
ไปเลยนะครับ
มาดูมาดู
ไปดูทำไมล่ะกล้องไปดูดูอะไร
มาดูเลยมาดู
ไปดูทำไมเป็นไรมานี่เมื่อกี้ใครขับมา
กล้องผมมี